สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ EP 5 เรียนรู้พระเครื่องกับผมตี๋วัดไทร วันนี้ผมว่าจะมาแบ่งปันความรู้ พระเครื่องที่ผมเตรียมมาก็อาจจะเป็น หลวงปู่โต๊ะ ชุดแช่น้ำมนต์ แล้วก็ปิดตา เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นหลวงปู่โต๊ะให้เพื่อนๆชมก่อนเลยนะฮะ สมมติที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าสมเด็จก้างปลา ก้างปลาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก้างปลาเล็กเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ก้างปลาเล็กเนี่ยวันนี้ผมลืมทักทายเพื่อนๆทั้งหมดนะฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาชม เพื่อนๆดูคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าหลักการดูของผมเนี่ยทำไมถึงบอกว่าง่ายมาก สมเด็จหลวงปู่โต๊ะก้างปลาเนี่ยมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กมีสองพิมพ์ พิมพ์เล็กมีพิมพ์ซึ่งมีหูมีเส้นแตกสองเส้นข้างบนนี้ฮะกับพิมพ์ที่ไม่มีเส้นแตก พิมพ์ใหญ่ก็วันนี้พิมพ์ใหญ่ไม่มีฮะแต่ว่าผมจะให้ดูเพียงแค่ว่าเนื้อของหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์กับเนื้อ วัดเงินคลองเตยมีส่วนละไม้คล้ายกันตรงไหนเดี๋ยวเปรียบเทียบทีละองค์นะฮะ อันนี้ก็เรียกซุ้มชินราชเพื่อนๆดูคาบนะครับ การสับขอบอันนี้คือตามพิมพ์บังคับด้านหลังเนี่ย รอยหนอนด้น เกิดจากการเวลาแช่น้ำมนต์นานๆพระเซ็ตตัวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคราบหนอนด้นคราบนี้ให้เพื่อนๆมาเปรียบเทียบดูกับวัดเงินคลองเตย สังเกตไหมใกล้เคียงกันไหม เห็นไหมฮะ พระกุวัดเงินคลองเตยการแห้งตัวพระก็จะเป็นแอ่งมีรอยคราบน้ำจะเรียกคราบปูไต่คราบอะไรก็ได้แล้วแต่สมัยก่อนเรียกว่าอย่างไรปัจจุบันก็คืออย่างเงี้ย ซึ่งคล้ายกันมากไม่ใช่องค์เดียวนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบหลายๆองค์ของวัดเงินกับด้านหลังของ พระแช่น้ำมนต์13 พิมพ์ นี่เอาเฉพาะเนื้อที่ใกล้เคียงกัน อย่างองค์นี้เปรียบเทียบกับองค์นี้ซึ่งคราบน้ำมนต์หนาๆดูนะฮะเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกพิมพ์หยดแป้ง คราบน้ำมนต์เนี่ยกับคราบเดี๋ยวผมหาองค์ที่คราบคล้ายกันเลยให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบดู ว่าทำไมถึงใกล้เคียงกันมาก ดูนะครับ ไม่แตกต่างนะฮะเพื่อนๆดูคราบน้ำมนต์นะ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยทริคในการดูของผมเนี่ยไม่ยากเพื่อนๆคือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยราคาหนึ่งองค์หนึ่งขาโต๊ะองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่า500,000ถึงล้านถ้าเปรียบเทียบกับพระวัดเงินคลองเตยซึ่งต้นทุนองค์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3,000 5,000 ในพิมพ์ เล็บมือแล้วถ้าพิมพ์ฐานเตี้ยฐานสูงก็ไม่เกินหมื่นเพื่อนๆซื้อมาแล้วมาเปรียบเทียบดูเนื้อในโครงสร้างของเนื้อเนี่ยแก่ปูนเปลือกหอย มีสีขาวเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เรามาสามารถเปรียบเทียบกับเนื้อในของบูโตะได้เลยฮะ ดูนะครับด้านข้าง คราบต่างๆที่เกิดมาจากการแช่น้ำมนต์กับหลวงปู่ใกล้เคียงกันมากนะฮะดูนะครับ ดูองค์เดียวกันเทียบหลายๆเนื้อเลยอ่ะเทียบกับองค์นี้กับองค์พิมพ์นี้ เนี่ยที่หลักการดูผมเนี่ยไม่ยากเวลากระเทาะมาเนื้อในเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยก็คล้ายกันมาก ดูนะครับ คราบน้ำมนต์ ของแช่น้ำมนต์กับคราบวัดเงินคลองเตยคราบกุ ค่อนข้างมีส่วนละไม้คล้ายกันในบางจุด เห็นไหมครับ นี่คล้ายกันมากนะครับ ฉะนั้นเวลาเรามาเปรียบเทียบกับหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์ที่แพงๆวันนี้เพลินไม่มีพิมพ์ขาโต๊ะที่เป็นเบอร์หนึ่งของหลวงปู่โต๊ะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู ดูนะครับคราบต่างๆด้านหลังกับด้านหน้า เอาหลายๆองค์มาเทียบเลยฮะ ดูนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังเนี่ย ถ้ามดดำไม่บอกนี่คือหลวงพ่ออะไรก็คราบกุคล้ายกันมวลสารเนื้อในแก่ปูนเปลือกหอยเหมือนกัน หลักการดูคล้ายกัน แล้วคราวนี้เราค่อยมาหาตำหนิในพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตำหนิในพิมพ์หลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเพราะว่าเป็นพระที่แกะบล็อก อย่างพิมพ์ก้างปลาเนี่ยมีแค่พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กมีสองพิมพ์มีพิมพ์ที่หูมีขีดกับไม่มีขีดมีขีดที่ปลายหูใบสีเนี่ยมีเส้นแตกมาชนขอบ แล้วถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็มีตักที่ฐานมีเส้นแตก คือเป็นการเรียนรู้ง่ายๆฮะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าถ้าเพื่อนๆเจอพระชุดแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะ เพื่อนๆสามารถหาเช่าพระวัดเงินคลองเตยไว้เปรียบเทียบเนื้อกับเนื้อแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์โพ6โพ8เพราะบางองค์เนี่ยมีคราบน้ำมนต์หนา อย่างนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่โต๊ะเรียนรู้เรื่องราคาก่อนก็ได้นะครับ นี่เขาเรียกหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์ปลดหนี้ องค์นี้เขาเรียกว่าปลดหนี้ไม่ได้แช่น้ำมนต์ เรามาดูราคากลางก่อนก็ได้ก่อนจะเรียนรู้พระองค์อื่น หลวงปู่โต๊ะ ปลดหนี้เนี่ยสร้างประมาณ 3,000 องค์ ราคาค่านิยมราคากลางเนี่ย ถ้าแช่น้ำมนต์เนี่ยอยู่ระหว่าง 100,000 ถึง 150,000 แต่ถ้าไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยราคาจะมากกว่าจะอยู่ระหว่าง 150,000 ถึง 200,000 แต่ขณะนี้เกิดจากความสวยของแต่ละองค์ทำให้ราคาไม่ตายตัวนะฮะ ถ้าเป็นสี น้ำตาลเข้มๆหรือว่าสี ยิ่งสวยยิ่งสีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลแก่ๆค่านิยมก็จะมากขึ้น อาจจะมากขึ้นถึง 200,000 กว่าถึง 300,000 อันนี้ขึ้นอยู่ความสวยงามเป็นเกณฑ์ที่ผมให้เพื่อนๆชมนี่คือราคาคร่าวๆกลางๆก่อนครับ